ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องมหาเฮงพาม่วนครับผม เอามื้อนี้แอดมินเดินทางมาวัด หลวงพี่โต้งนะครับเนาะ วัดหลวงพี่โต้ง ได้มาตามตอนแนวทาง จำได้บ่ครับหลวงพี่เพิ่นเขียนให้งวดก่อนนะ เก้าเจ็ดสองอ่าแต่ว่า เพิ่นให้ว่าให้เป็นเลขคุณซะว่าซั่นเด้ ออกอีดีออกเรียงไงเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายคือกันงวดนั้นก็ได้งวดนี้แอดมินก็ได้มาใหม่ ก็เลยมา คิดจังได้บัวเลยเอาภาพ จอมปลวก ปูภูมิวัดกุฎแฮ มาให้หลวงพี่เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ ขนคิงลุกหยาบหยาบว่าซั่นครับผมเพิ่นคิดฮอดอ่า แม่ อ่าเจ้าภูมิเก่าล่ะแอดมินก็จำบ่ชื่อบ่ได้จักแม่ปทุมนี่แม่หยังเนี่ยครับเนาะ อ่าที่เพิ่นเคยส่องเห็นตัวเลขเนาะครับ ก็เลย เอามาให้เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะก็ขออนุญาตทางวัดกุฎแฮนะครับเด้อ ลูกหลานก็ เฮ็ดก็ บ่ได้มีอิหยังเนาะครับเนาะบ่ได้คิดหยังหลายครับ ก็ตามนั้นครับผมแอดมินก็ได้เอามา อ่าขออนุญาตให้เพิ่น อ่าหลวงพี่โต้งเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เลยขนคิงลุกหยาบหยาบครับน้ำตาไหลเพิ่นว่าคิดฮอดอ่าความเก่าความหลังเนาะเพิ่นเคยอยู่ ตามนั้นครับผมล่ะเพิ่นก็เห็นเลขสามตัวครับผม สามตัว อ่าเห็นชัดเจนเลยครับ สามตัวสองตัวพร้อมเอาเมื่อนี้เพิ่นว่ามั่นใจคักแล้วอ่า เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เคยให้โชคให้ลาภ มากกว่าครับสามงวดสี่งวดซ้อน เป็นตัวใดไปรับชมรับฟังนำกันครับผมอย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับ อ่าตัวเลขตัวนี้เนาะครับเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ อ่าไผมักไผชอบจังว่ากันผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็ อ่า ลุ้นนำกันเนาะวันที่สิบหกเข้านี่ลุ้นนำกันแท้มาตัวใดแท้เนาะครับเนาะเอาตามนั้นครับไปรับชมบรรยากาศนำกันครับอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งหลวงพี่โต้งเพิ่นสิว่าจังใดเพิ่นเห็นเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
ครับ
อาจารย์เห็นสามตัวสองตัวเลยบ่คะ
โอ้บอกนะเด้อ อ่า นั่น อันนี้
ค่ะ
เพิ่นเปิดนะครับเพิ่นเปิดเบิ่งเพิ่นจะเปิด
เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดแล้วค่ะ
บอกเพิ่นว่าจะเปิดให้เขา
ครับเปิดให้เบิ่ง
แม่น
โอ้ไว้กี่ปิดไว้
อันนี้ก็ชื่ออันเก่าครับเพื่อมีอันใหม่ขึ้นมา
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วเราบ่
ยังค่ะ
เพิ่นกำลังสร้างครับ
หลวงพี่เขียนให้พิเศษในเฉพาะอันนี้แล้วเจ้าค่ะโอ้สาธุแล้วพอสบายแป๊บนึง
กระดาษมา
หลวงพี่สาธุสาธุค่ะเอามาให้ที่คิดพออ่านพูดลุกได้
คนคนลุกเลยว่ะ
โอ
บ่
้
ซึ่งคนหัวคนชิงลูกว่าเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าค่ะ
อืมว่าเนาะ
ฮ่า
สาธุสาธุสาธุ
ที่ลูกเห็น ตอนนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เก้าเจ็ดนี่แน่ๆเลยเก้าเจ็ดนี่เห็นแล้วพอื
อ
อืม
ม
บ่มันตีบอลเขาขางเจ้าของนี่นี่
ครับผม
ค่ะค่ะตามพระอาจารย์ละ
เอ้เก้าเจ็ดดีๆแต่ศูนย์ ศูนย์อยู่ล่าง ศูนย์อยู่บนครับ
อืมศูนย์อยู่ลาง
ศูนย์ อ่า
อืม
มาได้กว่า
อ
อื
อืม
ม
นี่
ม
นี่แหละ
โอ
สาธุ สาธุ
้
สาธุค่ะ
พอเห็นเป็นจังได
ผมบ่เห็นนะครับ
ไม่เห็นเลยบ่
เจ็บก็ยังบ่เห็นอยู่
<laughs> ผมบ่เห็นนะดอก
อืม
โอ้เนาะ
อืม
จะคิดหอดอยู่เด้อเฮ้ย
เอ้า
ตัวเดียวกันครับ
ฝาก
ตัวตัวเดียวกันครับ
โอ้ย
คือกันว่าเลขางนเติงเติง
เอออันนี้เพิ่นขึ้นไหมขึ้นไหมอยู่ข้างนอกอยู่ข้างข้างกันถ้าขึ้นไหมอันนี้คือตัวเก่า
อ๋อ บ่มีหยังว่า
โอ้ตัวตัวบ่มีหยังบ่ครับ
อืม
บ่ตัวนี้บ่มีหยัง
โอ
โอ้
้
โอเคไปเห็นไหมเป็นยังอยู่องค์เก่า
อืม
บ่มี
ภูมิเก่า
อันนี้อยู่ข้างอยู่ข้างเพิ่นน่ะบ่อยู่
ครับ
เจ้าค่ะ
ข้างอันอันเก่า
อยู่ห่างจากบุกเก่ายังสิเพิ่นเพิ่นอยู่ซั่นนะครับ
โอ้เห็นโอ้กันว่ามันเหมือนมโนไปเองเนาะเห็นภาพ
ค่ะ มันกับมโนคือหรอกมันเห็นเขาเนาะมโนนี่แหละค่ะจะมันเขา
อืม
เห็นภาพโอ้ยภาพหน้าแม่แล้วเนาะ
นี่ ค่ะ โอ้บอก
ผมเห็นเห็นขึ้นมาในจิตไหมว่า
อาจารย์ เห็นขึ้นมาเลยบอกค่ะ
โอ้ครับผม
สาธุค่ะ
ว่าอะไรล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเป็นบ้าเนาะ
อ
เออโอื
ม้
เอาเดี๋ยวแต่ตัวเลขอะสาธุ สาธุ สาธุแล้วค่ะ
เป็นคนหัวคนจริง
อืม
วันนู้นสิก็จังสิให้
โอ
เอา
้คืออืมคือคือบางทีเห็นเป็นสั่นเลยคือ
มันอธิบายบ่ได้เนาะว่า
ครับ
นะครับ
มันมันยากไง
โอ
เป็นค้วามเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
คือ
โปรดใส่วิจารณญาณ
เห็นเต็มๆเลยนะครับเนี่ย
แม่นว่า
อืม
โอ้แต่ว่าผมจะให้เบิ่งดีบ่เนาะตลอด
เนาะ
มันเป็นตัวเดียวกันหมด
ผมจะให้เบิ่งดีบ่เนาะตลอดผมคิดไว้อยู่
ยังว่าอยู่เลขติดศูนย์คิดว่าอยู่เลขจังได๋ก็มาศูนย์แท้ๆล่ะครับ
บาดนี้มั่นใจเดียวเด้อบาดนี้
เองแม่แม่
เออมันครับมันเรื่องเลี่ยงของมันเองครับมันติเข้าหามันเองเลย
อือ ตอนเนี้ยไม่ได้จับเลย
อ้าวเดี๋ยว
อือ
ไปไล่นั่นเด้อขออนุญาตพี่น้องเอฟซีเพิ่นกราบกันเด้อ
เอาเนาะไปเลี้ยง กันเองเลยแม่
อืมนั่นน่ะเห็นบ่
ขออนุญาตหลวงพี่
เลขจับคู่กันเองเลยบัดนี้
ไปข้างหน้าเอาโอ้มันเอามาไก่บ่ฮาดล่ะ
อืม
ไหลเข้ามาเลย
อืมโอ้ตัวโอ้แม่นอีเดีย
สาธุเด้อเนาะ เพิ่นเขียนมาเมื่อกี้นี่
บาดนี้
อืมเนาะ
เอา
เนาะอ๋อ
โอ้ขอให้เขาเด้อ
อืมใส่กันดีมืดแม่ว่าพากันถือเนาะ
แม่นแม่น
อันเขาม่วนบ่ม่วน
แม่น
อ๋อนี่นี่ครับเลขหลัก
โอ้คนคนว่ายมาก
อะไรเนาะว่ามัน
ครับ
นะครับ
มันยากไง
โอ้
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
ก็คือ
แม่น
โปรดใส่วิจารณญาณ
เห็นเต็มๆเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นว่า
อืม
โอ้แต่ว่าผมจะให้เบิ่งดีบ่เนาะตลอด
เนาะ
มันเป็นตัวเดียวกันหมด
ผมจะให้เบิ่งดีบ่เนาะตลอดผมคิดไว้อยู่
ยังว่าอยู่เลขติดศูนย์คิดว่าอยู่เลขจังได๋ก็มาศูนย์แท้ๆล่ะบน
ว่าบาดนี้มั่นใจพี่แล้วเด้อบาดนี้เด้อบาดนี้
แม่นหมดเลยนี่ว่า
อืม
ครับ
คันนั้นเลขตอนนี้มึงดูบ่ได้จับนี่ไปเลี้ยงของมันเอง
อันหมด
เออมันครับมันเลี่ยงเลี่ยงของมันเองครับมันติดเข้าหามันเองเลย
แม่แม่ มึงดู ตอนเนี้ยบ่ได้จับเลย
อืม
อ้าวเดี๋ยว
มึงดู
ไปไล่นั่นเด้อขออนุญาตพี่น้องเอฟซีเพิ่นกราบกันเด้อ
เอามึงดูไปเลี้ยง กันเองเลยแม่
อืมนั่นน่ะเห็นบ่
ขออนุญาตหลวงพี่
เลขจับคู่กันเองเลยบัดนี้
ไปข้างหน้าเอาโอ้มันเอามาไก่บ่ฮาดล่ะ
อืม
ไหลเข้ามาเลย
อืมโอ้ตู่โอ้แมนอีเดีย
สาธุ เนาะ เพิ่นเขียนมาเมื่อกี้นี่
บ้านนี่
อืมเนาะ
อืม
เนาะอ๋อ
โอ้ขอให้เขาเด้อ
อืมอยู่ไสก็ดีเมิดแม่ว่าถ้ากันถือก็
แม่นแม่น
กันเขาม่วน
แม่น
เอาเลขนี่ครับเลขไหลเข้ามาหากันแล้วเด้อครับเลขไหลเข้ามากันเลย
โอ้คนคนร้อยมาหากันเลย
อืม
จับคู่กันเลยครับ
นั่งกันโดนหลายเนาะท่านสบาย
อื
ห้าเจ็ดศูนย์จับคู่กันเลยครับเก้าสามหรือหกสามเก้าสามสามเก้า
ม อืม
หกสามสามหกเด้อครับเด้อห้าเจ็ดศูนย์นี่ไหลเข้ามาเลยครับเป็นบ่ บาทนี้ติดกันเลยบาทนี้
เลี้ยงกันงามพร้อมนะ
อืมเลี่ยงกันง่ามขนาดครับเลี่ยงกันง่ามขนาดเลย
อืม
อืมเอาบาทนี้
ดึกกันแขนรถครับพี่น้องเอ้ย
อืมแขนแขนเราเลยบาทนี้
อืม
อืมเอา
โอ้
แต่ว่าเลข เอาจะบอกไปหลายมันหลาย เออ
<laughs>
บอกไปหลายมันหลายโพดนะเออ
เวลามันหลาย
ขึ้นอยู่กับโชควาสนา
เอาเอาเอาตัวเห็นเห็นนี่นะครับเอาตาเห็นนี่นะครับเด้อเอาตาเห็นเลย ตาเห็นเลยครับตาเห็นเลย อืม
ถ้าเห็นเป็นตัวใดนั่นไปเบิ่งแม่ถ้าไทยมา
แผนกค่ายกับค่ายอย่างเดียว
ไม่เห็นเลยบ่
อืม
ต้องให้ พี่คนแล้วผู้
พ่อพ่อเห็นตัวใด
หัวทิพย์ตาทิพย์
ผมก็เห็นไม่ใช่ว่าเนี่ยนะผม
แต่ว่าอยู่องค์เก่านั่นเทียบเห็นสิบห้าเด้
บ่ในในสายตาพ่อแม่
องค์เก่าเพิ่นว่า
นะครับเด้อเอาคอยเห็นเบิ่งครับ
ในสายตาแม่เห็นสิบห้าบ่
หา หาหา
คือคือสิบห้าคือเจ็ดห้า
แม่นเพราะว่านั่น
เนี่ยคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ทุกทุกมื้อนี่เจ็ดอันเจ็ดกับหนึ่งน่ะมันเพิ่นว่ามันตัวเดียวกัน กันว่าอยู่พุ่นน่ะ
ครับผม
ต้องไปเบิ่งใน
เจ็ดกับหนึ่งน่ะ
ต้องไปเบิ่งในคลิปเพราะว่าผมก็ถ่าย
นะครับเด้อเบิ่งกับคักเด้อครับเด้อให้เห็นคักแล้วบัด
อันนั้นซื่อ
อ๋อเห็นเป็นสิบห้า
ห้าเจ็ดศูนย์สามตัวบนนะครับเด้อ
ๆบ่
ข้างล่างนี่
คล้ายๆกัน
อ่ามันจะคีกันจังน้อยนะครับเนาะ
บ่เห็นศูนย์บ่บัดแม่
อ่าว่าเป็นเก้าสามสามเก้าก็ได้ครับ
เห็นเห็นแค่สองตัว
สามเก้าเก้าสามก็ได้เนาะครับเนาะอัน อ่าอยู่วัดบุรพารามของคนจางตุงนะครับเด้อเอา
อืม ว่าเพิ่นเปิดให้ไอ้นั่น
เอานะครับเนาะไปตรงนี้แล้วเฮาเอา
คนนี้ผู้เคยเคยเห็นเนาะ
อืม
ครับ
ผู้เฮาไว้
สวัสดี
มื้อเช้านี่
สวัสดีครับสวัสดีจันงามครับ
อ๋อครับครับมื้อเช้านี่โยมแม่มาจากขอนแก่นบ่ เพิ่นนั่น มาหาอยู่พอถึงอันพอดีนะพอถึงนั่น แม่ม่อนนี่ล่ะ
อืม
ครับผม อืมเอาเอามีภาพไป
ลองเบิ่งพิจารณานะเบิ่ง
ส่องมึงครับ
อืมลูกเขียนบ่ได้เขียนนั่นเตโกเจ้าของเนาะแต่ว่าเห็นเห็นจังซั่นลูกก็เขียนไปจังซั่นนะ
ครับผม เออก็ผมเชื่อมันครับเชื่อเชื่ออยู่เพราะว่าก็เคยเห็นมา
แม่น
อืมบ่ได้ว่า
ไปเห็นมากับตาติ
เคยเห็นมากับตาครับผม <laughs> เอ่อพากันไปเบิ่งซื่อๆอืม
ถ้ากันยังเบิ่ง เบิ่งแล้วก็หัว ไอ้ย้อนมาเสือนี่แล้ว
เบิ่งเบิ่งไปจังไดก็เห็นติหั่นว่า
เออเบิ่งยังไงเห็นเรื่องผมก็เงือดอยู่ อืม
อืมเราก็ให้ปานนั้นเนาะแต่บ่มีคนเห็นเนาะ
โอ้
มีคนเห็นอยู่
คือเห็นคือจูบเจ้าๆได้เห็นบ่ของพี่
แม่น ก่อนสิเบิ่งก็คนจึงคนหัวคนจึงลุกแหมครับ
โอ้
เราเล่นนั่นค่ะจู
มันเหมือน ไปอยู่ณจุดเก่าเนาะตอนวงหนึ่งก็ได้
ครับผม โอ้ก็เคยสถานที่ก็เคยรู้จัก
อืม
เนาะ อืมขอโทษขอโทษ คือบ่ได้ ทุ่มตัวนี้บ่เนาะ
มักมักนำอยู่ นี่แหละคิดว่า ว่าดุนบ่อนที่ว่าบ่บ่ค่อยมักนี่ที่ว่าเขียนให้ที่แรกกันเลขสามตัวบ่มักคือจังที่ว่าไปเมื่อกี้นี่แหละพ่อ
อืม
คิดว่าจะลงรางเลขตัวที่ว่าน่ะ
อืมบาดอยู่ในหันเห็นพอดี
แม่นแม่น
เห็นเป็นสองตัวพอดี
แม่นเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยมันได้เฮี้ยงกันอยู่เมื่อกี้ใน
ครับผม
ในรูป สามตัวก็เรียงกันเลย
โอ้เลี่ยงกันเลย
แม่น
เอาแล้วบาดงานเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าเป็นหยังคือไรมาจากทางทางหลังที่เพราะว่าเห็นชัดเห็นชัดครับจากหลังมาหน้านะ
โอ
เห็น้ชัด เช่นที่ว่านั่นตัวสุดท้ายที่เป็นนั่นเขียนว่าเป็นที่เป็นหนึ่ง มันก็เหมือนมีขีดลงมาอยู่เห็นนะ
ครับผม
นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าคิดว่าว่าเป็นหนึ่งศูนย์หรอกคิดว่าจะเป็นเจ็ดคนละ
ครับผม ก็ต้องเชื่อสายตาแล้วเนาะผู้เคย <laughs> เออผม
โอเค เคยสัมผัสว่าเคยอยู่นำกันมาก่อนเนาะ
เออผู้เคยเห็นผู้เคยให้โชคให้ลาภคนเนาะ
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นบ่ล่ะครับก็ว่าจังไดก็ว่าซั่นล่ะมาสามตัวได้ไหม
เนาะ
ห้าเจ็ดศูนย์
อืมมาสามตัว
โอ้เขาเลี้ยงกันงามเนาะเมื่อกี้เนาะ
มักอยู่ได้นี่
บ่น่าเชื่อเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็งามเบิ่งให้เล็กงามตะกอน
อืม
บ่ทันได้ออกเลยพออาจารย์ ยังเลี้ยงกันลำทองเงินบ่
บ่บ่ออกเลย
อู้
อืม
ขนาดว่าลมพัดไปพัดมายังบ่ออกอยู่
เออ
โอ้โอ้ว่าแต่
เออ โอ้ คัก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 
เอาชัดเจนบาดนี้ก็ บ่ทุ่มเฮ็ดจังไดแล้วไปทุ่มเด้อคุณพ่อเอ้ยสบายเอ้ย
เก้าสามก็ขาปัดจะรออยู่ ครับครับ
ไปน้ำเอาอย่าอู้ซื่อๆ
อ๋อเมื่อกี้มันหักแล้วนั่นจับใส่บัดนั้นมันไปติดกันเองของมันเนาะ
เออติดกันเองเลยบัดนี้
อืมร้อยมาอยู่
ติดกันเองอยู่เลย
เออ
ช่างมั่งได้บัดนี้
อยู่สังมังเลย
โอ้ยครับตามนั้นนะครับเด้อ ให้มักไปสอบก็ต้องว่ากันลงทุนกันเอา สตางค์สตุ้งสตางค์เป็นของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
แม่น
พิจารณาเบิ่งครับผม
พิจารณาเนาะ
ครับผม
พิจารณาพอ
เอ่อบ่ได้บอกให้เชื่อ
แม่นก็คือว่าแค่แนวทางเนาะว่าแค่แนวทางเราถ้า
อืมแต่ว่า ครับผม
ตรงใจหรือถูกใจครับตัวที่มักก็ค่อยว่าเนาะ
อ่า ครับผม แต่จังว่าขึ้นอยู่กับดวง
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ดวงขึ้นอยู่ที่โชคลาภของเรานำว่า
อืม ทางคนอยู่
ตัวเลข
ต่างประเทศเขาเจ้าก็มีโชค เขาเจ้าแห่งบ่ได้มาไกล อืมเขาเจ้าก็ยังมีโชคมีลาภ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องอยู่น้ำบ้านตลอดเดี๋ยวนี้ ออกจากบ้านบ่ได้
ครับผม
อันตรายครับพอครับไปไป
อันตราย ผู้ใดอยู่บ้านถ้าเบิ่งแตะคลิปอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าโยมพ่อโยมแม่เพิ่นก็อยากมาอยู่แต่
ครับ
มันอันตรายคือจังว่าล่ะเพราะว่า
ครับอันตราย
หามไว้ก่อนนะครับเนาะอดใจไว้ก่อน
ยากมายาก
ไปก่อนให้มันซางๆก่อนค่อยมากัน มาหา
อืม
เพิ่นบ่ห้ามดอกมาจังไดเพิ่นก็ให้มาตลอดแต่ว่าช่วงนี้เฮาก็พักก่อน
อืม
ป้องกันป้องกันตัวเอง
ครับผม
ป้องกันตัวเองไปนำเนาะ
เบิ่งนำทางช่องก็ได้ดอก
ครับ น้ำช่องตรงแต่ละช่องติดตามช่องแต่ละช่องไว้
อืมอืม ครับผม อันนี้อยู่ห่างกันอยู่ครับ
ครับ
ทางช่องก็ได้ <laughs> เว้นระยะห่างครับผม
เอ้าทางอยู่บ่พ่อกับแม่ก็ได้
เสียงอาจจะบ่ชัดเจนนะครับเพราะว่าอยู่ห่างกันอ่ามุมกล้องคนละมุมซื่อๆอ่าซูมกันเอาอ่า
พูดกันเอา
บ่ได้แท้อยู่คนละ สิบเมตรพุ่น แต่ซูมเขามาใกล้ๆเอาเสียงอาจสิบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยหลาย อ่าแต่ว่าคันอยากมีโชคมีลาภอย่าลืมนะครับเด้อจูบเจ้าเจ้าด้วย อ่าจากหลวงพี่เพิ่น
มักน้ำเล่นบ่พอ
อ่าครับผม
เนาะ
ผมเชื่อมั่นอยู่ครับ
เดี๋ยวมันคือเก่าละเคยเห็น
เชื่อมั่นครับอืมขั้นเห็นจังซี่แล้วก็
บารมีอยู่เนาะ
ก็ก็จังว่านั่นบ่ก็จังว่านั่นทายทายซะมื้อใดเคยถามอะนะ
เง
เพราะถ้าถ้าทายงวดนี้ก็ลูกก็
งวดนี้แหละครับเพิ่นหัวหัวตะมานี่
มั่นใจมั่นใจ มั่นใจเลยจ้ะ
ครับสำหรับคลิปนี้อ่าขอให้โชคดีไม่ใช่เนาะครับเนาะ เจ็ดห้าศูนย์กับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ ไผมักไผชอบจังว่ากันอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มหาเฮง พาม่วนสวัสดีครับ